ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สวัสดีครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวจริงเสียงจริงทีเดียวแหมรูปหล่อสวยทีเดียวนะครับ ได้นำรถ Isuzu นะครับ เจ้าตัว MU-X ป้ายแดงคันนี้นะฮะ ได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และเพื่อเรื่องการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ โดยการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับ ให้เป็นระดับ high-end ทีเดียวนะครับ โดยการติดตั้งเจ้าตัว processor นะฮะของค่าย Alpine เข้าไปนะครับ เพื่อการประมวลผลและวิเคราะห์ การปรับแต่งค่ารายละเอียดชิ้นดนตรีภายในผู้โดยสารมากขึ้นทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะฮะขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะครับ ในการติดตั้งนะครับ เราติดตั้งลักษณะไหนนะครับ แผ่น damp ติดตั้งนะฮะนำเทคนิครูปแบบลักษณะไหนให้แผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีนะครับ และติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับ เราได้นำนะครับเทคนิคหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีภายในผู้โดยสารมากขึ้นนะครับ ตามมาชมพร้อมผมช่วงหน้าเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายทีละขั้นตอนนะครับให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งแผ่น damp และใช้ลำโพงเดิมๆนะครับให้เป็นระดับ high-end นะครับบริเวณแผงประตูหน้านะครับ ด้านขวาในรถ Isuzu นะครับเจ้าตัว MU-X นะเพื่อนสมาชิกครับตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ ผู้เชี่ยวชาญของผมนะครับ แบ่งแยกเป็นสัดส่วนกันไป วันนี้นะครับเหมาะสำหรับนะครับในการประกอบนะครับและการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X นะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับ ผมทางเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ให้เกียรติทางผมนะฮะได้มารีวิวเกี่ยวกับการติดตั้งนะครับ ตามมาชมนะครับ เพื่อนสมาชิกครับตรงนี้นะฮะที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เราเอาใจใส่นะครับ เกี่ยวกับนะครับเสียงสะท้อนหรือว่าค่า reflection นะฮะตรงนี้เราไม่ต้องการนะครับแบนทิ้งและการสั่นเราก็ไม่ต้องการแบนทิ้งทีเดียว โดยการติดตั้งแผ่น damp นะครับ เนื่องด้วยนะฮะตรงนี้ครับจะเป็นพลาสติกนะฮะจะมีการสั่นค่อนข้างสูงและเสียงสะท้อนลักษณะไหนนะครับ ตามมาชมนะครับ ผมขออนุญาตฉีกเพื่อนสมาชิกนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับเพื่อนสมาชิกครับ เนื่องด้วยนะฮะเป็นโลหะเสียงสะท้อนนะครับ ตามช่องโหว่ต่างๆ หลังจากเจ้าลำโพง MidRange เขาทำงาน ตรงนี้มีผลเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีและรายละเอียดเสียงภายในผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะทีมงานของผมนะฮะจะทำการติดตั้งแผ่น damp ที่มีคุณภาพของยี่ห้อเคเดเบตผมบอกเลยฮะยี่ห้อนี้ครับความยืดหยุ่นตัวของเขาสูงมากทีเดียวนะครับ และทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมผมจะทำการ damp นะครับ และเพื่อนสมาชิกบางท่านนะฮะได้ inbox เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมาชิกนะครับใหม่เพื่อนสมาชิกเก่านะครับได้สอบถามนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งแผ่น damp นะครับและขั้นตอนต่อไปผมจะถ่ายทอดเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp เราติดตั้งแผ่น damp ลักษณะไหนให้แผ่น damp กับโครงสร้างให้เขายึดเกาะกันได้ดีนะครับลดค่า reflection คือเสียงสะท้อนและลดการสั่นสะเทือนได้อย่างมากทีเดียวนะครับนี่ฮะในรถ ISUZU เจ้าตัว MU-X ตามมาชมเพราะผมช่วงหน้าเลยนะครับรีวิวนี้ ครับ เพื่อนสมาชิกครับผมนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับมาชมเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าแผ่น damp และลำโพง MidRange นะครับเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับถึงได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกนะครับอย่างต่อเนื่องทีเดียวเกี่ยวกับรายละเอียดเสียงที่มีมิติลำดับแรกนะครับผมขออธิบายนะครับเกี่ยวกับแผ่น damp ก่อนนะครับโดยทางทีมงานของผมนะฮะเราเลือกแผ่น damp นะครับที่มีคุณภาพของยี่ห้อแคดิเบตซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับและความยืดหยุ่นตัวของเขานะฮะ ได้สูงมากทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับได้ทำการ damp นะฮะเพื่อนสมาชิกนะฮะบริเวณนะครับแผงประตู นะครับเมื่อช่วงที่แล้วผมพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะครับค่า reflection นะครับเสียงสะท้อนตามช่องโหว่ต่างๆเห็นไหมครับตามช่องโหว่ตรงนี้แล้วหายไปแล้วนะครับ เราเลือกแผ่น damp ที่มีคุณภาพด้วยนะฮะในการ damp ผมขอบอกนิดนึงนะครับ เรา damp ลักษณะไหนใช่ไหมครับเมื่อช่วงที่แล้วนะผมยังค้างเพื่อนสมาชิกอยู่นะครับให้เจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีนะครับเรามาดูกันเลยนะครับโดยทางทีมงานนำผมนะครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่นเพื่อเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีทีเดียว นะครับไม่ว่าจะเป็นการซับเสียง การซับเสียงเขาได้ดีเยี่ยมแผ่น damp นิ่งจริงๆ นะครับเพื่อนสมาชิกครับสังเกตไหมครับ ที่ขึ้นตารางตามหมักฮอตนะฮะตรงนี้นะครับ และเป็นลวดลายตามโครงสร้างนะครับผมบอกได้เลยแสดงว่าเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้อย่างแน่นหนามากทีเดียวนะครับเพื่อนสมาชิก แผ่น damp ลดการสั่นสะเทือนและเสียงสะท้อนนะครับเป้าหมายหลักๆจริงๆนะฮะที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะฮะเน้นนักเน้นหนานะครับทำการ damp เนี่ยเป้าหมายคือนี่เลยนะครับเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่ให้เขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นให้เสียง mid bass ที่ดีนะครับ นะฮะ เพื่อนสมาชิกครับส่วนที่2นะครับผมขออธิบายนะครับเจ้าลำโพง MidRange กันบ้างนะครับวันนี้ลูกค้าเจาะจงนะครับ เป็นลำโพงตรงรุ่นทีเดียวของค่ายอัลพายขนาด 6x9 นะฮะจะทำการติดตั้งเข้าไปนะครับก่อนติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราคำนึงถึงนะครับรายละเอียดเสียงที่มีมิติ นะครับโดยทำการออกแบบนะฮะเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมในรถ ISUZU เจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับนี่ฮะเพื่อนสมาชิก นะฮะเพื่อลดค่า incident นะครับค่า incident คือเสียงที่ตกกระทบไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือคอนโซลตรงนี้นะฮะมีผลเกี่ยวกับรายละเอียดเสียงนะครับภายในผู้โดยสารเห็นไหมฮะทุกอย่างคือขั้นตอนและเทคนิคนะครับและติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เข้าไปในตำแหน่งเดิมและตามไปด้วย Extra Link นะครับ คุณสมบัติของ Extra Link นะฮะที่ทางทีมงาน OverhronSound และเพื่อนครับเราได้นำเทคนิคในการออกแบบ Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ผมขอบอกนะฮะมีความสำคัญไม่น้อยกว่าเจ้าตัว spacer เพื่อลดความสูญเสียของเสียงนะครับลดความสูญเสียลักษณะไหนตามมาชมนะครับนะฮะหลังจากที่ได้ประกอบแผงประตูนะครับความสูญเสียเนี่ยฮะ เสียงที่ออกกระจายออกด้านข้างนะครับเพื่อสมาชิก ตรงนี้คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงเรามาดูชุดหลังกันบ้างนะครับ โดดเด่นทีเดียวนะฮะเกี่ยวกับการติดตั้งนะครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมฮะการติดตั้งก็มาตรฐานเดียวกันนะครับเอาใจใส่ทุกรายละเอียดนะครับนำเทคนิคในการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่น นะฮะเพื่อเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีทีเดียวนะครับ เพื่อนสมาชิกครับสังเกตได้เลยนะฮะทุกๆรีวิวทุกๆคลิปนะครับ เจ้าแผ่น damp นะครับเขามีความยืดหยุ่นตัวนะครับเกาะกับโครงสร้างนะครับเป็นรูปเป็นร่างนะครับ สวยทีเดียวนะครับและลดค่า reflection นะฮะคือ เสียงสะท้อนเห็นไหมฮะ
Wow!
สิ่งสำคัญทีเดียวและติดตั้งนะครับเนี่ยชุดหลังนะครับเช่นเดียวกันนะครับเป็นซีรีส์เดียวกันเป็นของค่าย Alpine นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นจะติดตั้งเข้าไปแต่ก่อนติดตั้งนะฮะคำนึงถึงเกี่ยวกับรายละเอียดเสียงที่มีมิตินะครับ จึงนะฮะออกแบบเจ้าตัว spacer มาใหม่นะครับเพื่อลดค่า incident นะครับเสียงที่ตกกระทบบริเวณเบาะตรงนี้มีผลนะครับสำคัญนะฮะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมฮะทีมงานผมละเอาใจใส่ทุกรายละเอียดและติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ในตำแหน่งเดิมและตามไปด้วย Extra Link นะครับ เพื่อนสมาชิกครับผมเรียนให้เพื่อนสมาชิกทราบอย่างนี้นะครับ แม้เพื่อนสมาชิกอัปเกรดระบบเครื่องเสียงมาแล้วนะฮะนะครับมีลำโพงดีแพงได้เสียงไหมได้ผมยอมรับแต่เสียงที่มีรายละเอียดมีมิตินะครับทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การติดตั้งด้วยนะครับยังไงผมขอฝากนิดนึงนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในการออกแบบติดตั้งแผ่น damp เจ้าลำโพง MidRange นะครับที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน OverhronSound และพึกในรถ ISUZU เจ้าตัว MU-X นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ เพื่อนสมาชิกครับขั้นตอนต่อไปนะฮะผมกำลังจะมาพูดถึงนะครับขั้นตอนการวางตำแหน่งนะครับนะฮะการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับของค่าย Alpine นะครับโดยทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมภายในบริษัทนะครับในรถ ISUZU เจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับตำแหน่งที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้านะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการติดตั้งอยู่บริเวณใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับโดยทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการยึดเจ้าตัว sub box นะครับเพื่อนสมาชิกโทษนะฮะนี่นะ ยึดอย่างแน่นหนา นะครับเวลารถเคลื่อนตัวไม่สั่นคลอนนะครับการไวสายนะครับผมบอกเลยว่าจัดสายก็เป็นหมวดหมู่เดินเป็นระเบียบทีเดียว นะฮะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เพื่อนสมาชิกครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับผมเลื่อนให้เพื่อนสมาชิกนะฮะดูทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกติเห็นไหมครับ นี่นะครับถอยหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็เดินหน้านะเพื่อนสมาชิก ผมบอกได้เลยนะครับตำแหน่งการติดตั้งนะครับ โดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับ เราเลือกตำแหน่งนี้นะครับ เนื่องจากรายละเอียดเบสที่มีมิตินะครับ เบสที่นุ่มๆ แน่นๆนะครับลอยมาภายในผู้โดยสารโดดเด่นและชัดเจนทีเดียวนะครับ ในการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะฮะในรถ Isuzu นะครับเจ้าตัว MU-X ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะฮะนะครับทางทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังให้เป็นระดับ High-end นะครับเพื่อนสมาชิกก็เห็นแล้วนะฮะว่าทางทีมงานโอฮอนซาเพื่อนะครับเราเอาใจใส่ทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งนะครับเจ้าลำโพง MidRange นะครับเรามีรูปแบบเทคนิคแบบไหนนะครับเพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีมากขึ้นให้เสียง mix เบสที่ดีนะครับนะฮะติดตั้งแผ่น damp ลักษณะไหนนะครับให้แผ่น damp โครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดี เพื่อลดค่า reflection เพื่อนสมาชิกก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะครับเพื่อเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ชุดหน้ากับชุดหลังการติดตั้งก็มาตรฐานเดียวกันนะครับและเสริมไปด้วยเนี่ยตัวนี้เลยนะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะครับเจ้าตัว sub box ของค่าย Alpine ตำแหน่งการติดตั้งนะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมทีเดียวที่ได้เบสที่มีมิตินุ่มๆภายในโดยสารโดดเด่นนะครับกับมิติเบสที่ชัดเจนทีเดียวนะครับและทุกๆอย่างนะครับที่มองข้ามไม่ได้นะฮะหัวใจหลักนะครับเจ้าตัว processor ของค่าย Alpine หรือเรียกชื่อหนึ่ง คุ้นๆหูเพื่อนสมาชิกนะฮะอย่าลืมนะครับเจ้าตัว DSP นะครับของค่าย Alpine นะครับผมขออธิบายอย่างนี้นะครับเพื่อนำสัญญาณจาก front เดิม นะครับที่ทาง dealer ติดมานำจาก front ตัวนี้นะครับ เข้ามาเจ้าตัว processor เพื่อมาประมวลผลและวิเคราะห์นะฮะและการปรับแต่งค่ารายละเอียดชิ้นดนตรีขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีภายในโดยสารนะครับแต่ละตำแหน่งมากขึ้นทีเดียว ฟังตรงไหนก็เพราะฟังตรงไหนก็เพลิดเพลินรายละเอียดนะครับแหม นะครับครบถ้วนจริงๆนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะนะครับหลังที่ทีมงานOverhronSound นะครับได้ทำการปรับแต่งค่านะครับการจูนเสียงแล้วนะครับเนื่องด้วยทีมงานของผมนะครับ เรามีแอปพลิเคชันในการวัดค่า RTA เพื่อในการปรับแต่งค่าช่องพารามิติกตรงนี้ให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นทีเดียว รายละเอียดเสียงผมบอกเลยว่าครบถ้วนทีเดียวนะครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวมาสังเกตพร้อมๆกันนะครับผมบอกเลยว่ามาเต็มวงชัดเจนภายในบริษัทนะครับตามมาฟังนะครับ
Let's take our time tonight,
เสียงกว้างๆนะครับในการไดออกมานะเพื่อนสมาชิกนะครับ สังเกตได้เลยนะฮะ
girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close The door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the back and watch you fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my style, 'cause I ain't never been.
แหม่เพื่อนสมาชิกครับ เป็นยังไงกันบ้างนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ความโดดเด่นนะครับ การทำงานเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับ ผสมผสานกับเจ้าตัว sub box ของค่าย Alpine นะครับ เวลาเสียงผสมผสานกันมาแหมรู้สึกว่าเราแยกเป็นชิ้นส่วนชิ้นดนตรีได้อย่างโดดเด่นนะครับ การทำงานนะครับเจ้าตัว sub box เขาทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เบสที่มีมิติลอยมาภายในห้องโดยสาร เมื่อสักครู่นี้ครับผมฟังนะครับบน dashboard นะครับ ตรงกลาง center ผมขอย้ำนะครับ มีเสียงนักร้องอยู่จริง ๆ นะครับ การทำงานเจ้าตัว tweeter โดดเด่นทีเดียวนะครับ Time Alignment นะครับที่ได้นะครับชัดเจนมากนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับผมบอกเลยครับ ในการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับทุกๆ อย่างนะครับ ขึ้นอยู่ที่การติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ด้วยนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับมีองค์ประกอบที่สำคัญทีเดียวนะครับ เมื่อช่วงที่แล้วเพื่อนสมาชิกย้อนไปแล้วเพื่อนสมาชิกเห็นการติดตั้ง และเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจว่าติดตั้งลักษณะไหนถึงได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ สำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ ISUZU เจ้าตัว MU-X นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์จะมีทีมงานนะฮะติดตั้งงานดีๆแบบนี้กับเพื่อนสมาชิกนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกสวัสดีครับผม